ถ้าพี่น้องต้องการให้บ้านเมืองมันดีขึ้น แน่นอนพี่น้องรักพลเอกประยุทธ์พี่น้องก็ต้องเลือกเบอร์ยี่สิบสองอยู่แล้วไม่ต้องขอ แต่ว่าถ้าเป็นแค่นายกรัฐมนตรีแต่ไม่มีกำลังที่จะต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาล ถ้ากำลังน้อย เพราะมันต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วไอ้พรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนี่มันก็จะต่อรองกับนายกรัฐมนตรีขอกระทรวงที่มันโกงได้มากโกงได้เยอะอย่างนั้นแหละ มีกระทรวงอะไรบ้างคมนาคมเกษตรพาณิชย์มหาดไทยมันจะขอต่อรองกระทรวงพวกนี้ กระทรวงเกษตรกระทรวงเดียวพี่น้องกรมชลประทานงบประมาณเท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดหมื่นล้านกรมเดียว รัฐมนตรีขอแดกสักสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ได้เจ็ดพันล้านแล้วทำหาอะไรว่าได้เจ็ดพันล้าน ทำธุรกิจอะไรไม่ได้ นี่ผมยกตัวอย่างเลยครับเพราะถ้าพี่น้องต้องการช่วยชาติของพี่น้องต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้มีกำลังต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาล พลังต่อรองกับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นได้ก็คือพี่น้องต้องให้กำลังท่านโดยการเลือกสสเขตให้มากมากเข้าไปถึงจะมีอำนาจการต่อรองได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับนี่คือกลไกประชาธิปไตยในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่เรื่องแต่พลเอกประยุทธ์พี่น้องทั้งประเทศ ตอนนี้เด็กสามนิ้วมันจะล้มวังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกคนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายเดินไม่ได้หามกันนะ ใส่รถเข็นกันมา มาเลือกให้ เบอร์ยี่สิบสองได้เสียงเยอะๆจะได้มีปาร์ตี้ลิสต์เยอะๆแล้วทุกเขตจะต้องเลือกสสของ พรรครวมไทยสร้างชาติ ดีใจมากวันนี้กูพูดไม่ผิดเว้ย